สวัสดีครับทุกท่านนะฮะวันนี้มาเจอกับแอดหมูโดดขาคู่อีกแล้วตอนที่สาม อาทิตย์ที่แล้วไม่ได้อัดนะฮะโทษทีติดงาน ไม่ได้อัดจริงๆไม่มีเวลาว่างเลยทำไง เราก็เลยเลื่อนมาหนึ่งอาทิตย์นะฮะ เป็นหวัดเสียงเปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวว่ากันละกัน นะมาดูอาทิตย์นี้กันเนี่ยฮะอาทิตย์นี้ของเซิร์ฟไทยนะฮะ ไม่แล้วใส่มึงซอยสอก สงสัยมาจนมาคงมาจนจะได้ฟรีเลยละมั้ง แต่หลายคนแต่ปกติเนี่ยไซมึงมันจะมาคู่อ้วนผอมใช่ไหมนี่มาคู่จินบอมเนี่ยอาเฟยนะ หมุน ก็ เขาเรียกว่าคุ้มกันไปเลยทีเดียวนะ ส่วนหมากรุกนะฮะ คราวนี้หมากรุกฟรีได้หมวก หมวกแร่สีม่วงแต่ดันเป็นอีกไม่ใช่สีม่วง ก็ต้องเปลี่ยนชื่อเป็นหมวกแร่สีฟ้าใช่ไหม หมากรุกขั้นสูงไอ้ สองพันห้าร้อย ได้ของเนี่ยก็เป็นป้ายเศษกระดูกไม่รู้จะเอามาทำไม หมากรุกขั้นปรมาจารย์ผุพังไม่แล้วฮะอยากได้ชิบหายไม่มีทอง นี่แล้วก็หมวกเดิมนะหมวกมุกมังกรหยกเขียวหมวกท่าล่างนั่นเองนะฮะ วันนี้เนี่ยถ้ากด X ออกไปเนี่ยทุกคนคงจะงงมาทำอะไร ไอ ดี คนนี้วะเนี่ย นะฮะวันนี้มาผมมาอยู่ใน ไอ ดี ของเกียนมาสเตอร์นะฮะ คือพอดีว่าพี่แกเนี่ย level up ตกโกคิวป้าย อาเฟยกับกัวทรงหยางมาพร้อมกัน นะเขาก็เลยอยากให้ดูว่าเออเนี่ยไอ้สามตัวเนี้ยเลเวลพร้อมกันเนี่ย แล้วจับให้ตกโกกินเนี่ย ยี พี ได้อะไรเออเลเวลขึ้นมาเท่าไหร่ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนั้น มา มากดให้ดู นะก่อนที่เราจะไปฟงวินห้าคนกันต่อ ไอ้ ตอนนี้นี่ กำลัง กดเลยละกัน อาเฟยก่อน บายบาย อาเฟย ชึบ ร้อยหกสิบห้านะฮะโอทรงอย่างอีกร้อยเจ็ดสิบนะฮะ ตอนนี้นะ สรุปนะฮะตกโกคิวป้ายได้มานะฮะเลเวลร้อยเจ็ดสิบนะฮะ level up พร้อมกันมาสามตัวนะ เนี่ยได้เท่าเนี้ย แล้วก็ของเซิร์ฟไทยนะมีอีกสองอย่างใช่ มีนี่มีกล่องฝึกขนาดใหญ่ได้แบบนี้จริงๆแล้วกล่องเนี้ยมันเป็นแบบนี้แหละมันไม่ได้ไอ้ไอ้ที่กล่องเลือดไก่สองอันสามอันสองร้อยทองนี่แม่งผิดชัดๆแล้วก็กล่องฟงชิงห่อห่อฟงชิงหยางนะฮะ อันนี้เห็นเขาบอกกันว่าสิบสองห่อได้หนึ่งดวงเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าจริงหรือไม่จริงเพราะเราไม่มีทองจะเปิด นะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราไปต่อกันเซิร์ฟจีนเลยแล้วกัน
เรามาต่อกันกับ
ชิวๆ ฟงหวิน อีกแล้วนะฮะนี่เป็น ตอนที่สามแต่ฟงหวินในตอนที่สองคราวนี้เรามาเจอด่านของ ปู้จิงหวิน อ่ะ ค่ายเดิมคนเดิมทุกอย่างแต่คราวนี้เป็นค่ายหกคนแหละ คราวนี้ตัวที่ผมจะหาเนี่ยคือ นางเฒ่าธริกาเทียนซัว นี่ไง มาแล้ว นะฮะจะสังเกตได้ว่าบนนี้ขึ้นมาแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหม ปรับที่ให้มันไปเร็ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ คืออันนี้เนี่ยคือได้ จาก วาสนาสามผู้เฒ่า สามคนอยู่ด้วยกันใช่ไหม คราวนี้เนี่ย ถามว่า อ่ะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คืออะไรคือบวก status ทั้งหมดเลยฮะทุกอย่าง อรหันต์แต่ไม่มีลำดับไม่ได้บวกนะมีอรหันต์ด้วยมีทุกอย่างใน status ทุกอย่างบวกเพิ่ม สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งทีม ขอเน้นคำว่าทั้งทีมนะ แต่คราวนี้เนี่ยถ้าสมมติเราลง รอบใหม่ใช่ไหม บอสวันหนึ่งมันลงได้ห้ารอบถูกป่ะ รอบที่สองที่เราลงเนี่ยเราจะเลือกอูยาจือไม่ได้แหละเราจะเลือกธาริกาเทียนโซไม่ได้แหละ นะ พอจะเข้าใจพอจะ get กันแล้วใช่ไหมฮะ อ่ะเราพาไปดูด่าน ปู้จิงหลินเป็นยังไง เหมือนเดิมนะเดี๋ยวผมจะ skip ไปเจอปู้จิงหลินเลยแล้วกัน อันแรกอันแรกที่เราเจอนะ พี่แกก็ดูเท่เนาะ มีมังกรออกมาด้วย กิเลนใช่ไหมมือแขนกิเลนไฟใช่ไหม มาดูสิพี่หวินแกจะใช้ skill ให้เพื่อนๆได้ดูกันหรือเปล่า ถ้าไม่ใช้เดี๋ยวผมก็ skip ไปอีกรอบหนึ่งให้ดูอยู่ดี ซึ่งจริงๆมันก็ไม่มีอะไรเหมือนลงเนี่ย นะ skill อย่างที่เห็นนะฮะ เอาเอาด้านขวาเลยมั้งเนาะ โอ้โห ของตามทางเนี่ยจะได้เป็นอาหารอย่างเดียวอย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ยกเว้นด่านบอสเนี่ยด่านบอสเนี่ย มันจะมีป้ายให้เปิดสามอัน ซึ่งของที่ดีที่สุดในป้ายเลยนะจะเป็นยาเก้าชั้น นะ มันจะ drop ให้คนอื่นให้ทุกคนได้เห็นหรือเปล่าเนี่ย นี่ไงยาเก้าชั้นไม่ทำไมกูไม่กดด้านขวากูบอกว่ากูจะกดด้านขวา น้อยเว้ย น้อยแล้วพอแล้วรีบข้ามไปเลยหน่อย โอ้โหจะอยู่จบด่านไหมเนี่ย น่าจะจบแหละนะ ขวานะขวา โอ้โห ทำรอบเดียวแล้วไม่ทำอีกแล้วนะ หน่อย <laughs> อะไรวะพลาดได้ไงวะบอกว่าจะกดด้านขวาจะกดด้านขวาก็ไม่ได้กดเออดูเรา นะเดี๋ยวพี่อูคนเดียวละ พี่อูดูเลือดเก่งพี่อูเป็นแวมไพร์ นะครับ ก็เดี๋ยว อันนี้เนี่ย เป็นตัวอย่างตอนต่อไป นะฮะ ส่งป้ากับค่ายเจ็ดเจอกันอาทิตย์หน้าครับ สำหรับอาทิตย์นี้ไปสู่ช่วงตอบจีนกันอีกรอบนะครับ เออมีคนถามผมมาว่า ลงหอ แอดฟงหวินไม่ได้ทองแล้วเหรอตามด่าน ตอบเลยครับไม่ได้ฮะ <laughs> มันไม่ได้นะแต่ว่าอันเนี้ยจะเป็นทองแบบใหม่แทนที่จะได้มาก็คือเนี่ยลงห้าสิบด่านได้สิบทองอันนี้จะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันเป็น ตรงนี้นะอะไรนะเขาเรียกว่า สำหรับเจ็ดคนเท่านั้นนะก่อนหน้านี้ผมไม่มีข้อมูลอ่ะเพราะฉะนั้นตอบไม่ได้จริงๆ เนี่ยถ้าลงถึงสามร้อยด่านก็ได้ไปสี่สิบ แปดสิบ หนึ่งร้อยห้าสิบรวมกันก็กลายเป็นหนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยเจ็ดสิบทอง ใช่ไหมห้าร้อยเจ็ดสิบทอง หนึ่งพันเจ็ดสิบทองทั้งหมดถ้าลงถึงพันด่าน หนึ่งพันเจ็ดสิบทอง แต่ว่า ระบบใหม่มันก็มีนะไม่ใช่ว่าจะไม่มี <coughs> อ่าเห็นด้านบนนี้ไหมเป็นคัมภีร์สีม่วงๆพอดีผมไม่ค่อยได้ลงหอนะฮะเซิร์ฟจีนนี่มีไว้แค่ ทำข้อมูลอย่างเดียว อันนี้เนี่ยคือเราลงหอไปกี่ด่านเมื่อวานนี้มันก็จะให้เรามาตามเท่านี้ไออันนี้เนี่ยเอาไว้ข้ามด่าน นะฮะ คือถ้าผมกดตรงนี้ใช่ไหม ผมกดอันนี้ปุ๊บ มันจะข้ามไปเลย ไม่ต้องดูไม่ต้องอะไรทั้งสิ้น เห็นไหม ก็คือกดเนี่ยกดไปเรื่อยๆ มันก็เร็วขึ้นด้วย และเห็นที่มันขึ้นมาบวกหนึ่งบวกหนึ่งตรงนี้ไหมฮะ เดี๋ยวลองดูใหม่นะ เนี่ยเห็นไหมบวกหนึ่งตรงนี้คือ วันถัดไปมันจะให้เรามากี่อันหนึ่งอันสองอันสามอันด่านหนึ่งก็จะให้อย่างน้อยนะหนึ่งด่านหนึ่งอันมากสุดก็คือสามอัน นะ ค่อนข้างแหลกนิดนึงเซิร์ฟจีนตอนนี้กับ BlueStacks เป็นอะไรกันก็ไม่รู้นะฮะ คือถ้าตรงๆเนี่ยมันก็ไม่มีทองจริงๆนะผมก็เล่นไปเรื่อยๆมันก็ไม่มีทองให้นะ ถามว่าเร็วขึ้นไหมเร็วขึ้นนะ ไม่ต้องมานั่งกดย้ำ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 รอให้กดผ่านผ่านผ่านย้ำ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 ใช่ไหมไม่มีแล้วนะเป็นอย่างนี้แทนไปหมดแล้ว เดี๋ยวผมเล่นให้ดูสักยี่สิบด่านอ่ะสามสิบด่านอ่ะแล้วเดี๋ยวมาดูกันมันมีทองไม่มีนะทองอ่ะ มีหีบมาให้อ่ะปกติหีบนี้มันปกติสุดๆ อีกอันหนึ่งที่ผมไม่รู้เนี่ยนะ คือ ติดอันดับได้ทองไหมเพราะว่า เล่นเลยไม่เล่นไม่เคยติดไม่เคยได้ติดอันดับกับเขาเลยแต่เท่าที่ทราบมาเนี่ยคือ เขาบอกกันว่าไม่ได้ทองนะ อ่า อันนี้คือที่ที่คนในบอร์ดเขาพูดกันหรือว่าที่ผมไปนั่งอ่านในบอร์ดเซิร์ฟจีนนะนะคือ ติดอันดับถึงแม้คุณจะได้อันดับหนึ่งคุณก็ไม่ได้ทองนะ เนี่ยเห็นว่ามันไม่มีจริงๆนะมันไม่ได้ทองเลยเห็นไหมตามด่านปกติอย่างน้อยก็ต้องได้แล้วหนึ่งครั้ง เนี่ยคุณลองดูเขาลงกันสิ ไปติดอันดับได้ไงอะ พันด่านพันด่านหกร้อยห้าร้อย คืออันนี้คือแค่หัววันนะ ไม่มีทางติดอยู่แล้ว นะฮะก็อันนี้แหละเราก็คลายความสงสัยกันไปว่ามันไม่ได้หรอกทองอ่ะ จุดที่มันได้ทองคือตรงนี้ นะ <coughs> นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะก็แอปหมูโดดขาคู่ตอนสามนะก็หมดแล้วนะฮะฟงหวินห้าคนเมื่อกี้นี้ก็รอฟงหวินเอ้ย เอ้ยคราวที่แล้วอันนี้มันหกคนเนี่ยฟงหวินหกคนเนี่ย ก็เดี๋ยวตอนที่สี่จะเป็นฟงหวินเจ็ดคน นะครับก็เดี๋ยว กลางกลางอาทิตย์ก็คงเจอกันตอน สามจุดห้า นั่นแหละ ปกติของผม แล้วเดี๋ยวเจอกันครับอาทิตย์หน้าหรือกลางกลางอาทิตย์นี่แหละสำหรับวันนี้สวัสดีครับ